จ้าต่อคลิปสองเนาะมือย่ายไปหลงปิดจ้า มาดูกันเลยนะคะได้ดูนี่กระหมอเดือดแล้วเนาะค่ะเนาะ จ้ายายก็จะเอาเส้น เส้นก๋วยจั๊บลงนะคะ จ้า โอ้ยยายมือเดียว <laughs> จ้าเห็นไหมคะ จ้ายายเอาเส้นลงแล้วหนึ่งห่อค่ะ นี่นี่เส้นเส้นจากนครพนมนะคะ อร่อยมากเลย จ้า มันจะเหมือนไอ้ก๋วยจั๊บโบราณเส้นโบราณเหมือนยายติ๋วทำเลยค่ะ นี่นะคะต้มแล้วได้สองได้สองถ้วยนะคะให้มันอืดขึ้นหน่อย จ้า นี่แหละค่ะ วิธีต้มของยายติ๋วทำไมยายติ๋วได้กินทุกวันทุกวัน เส้นก๋วยจั๊บก็เลยไม่มีเวลาทำ ทำคลิปตอนทำเนาะค่ะเนาะนี่แหละก็จับมือเดียวเนาะคนเดียว อาจ มันก็จะลายลายตาหน่อยเด้อค่ะเด้อ จ้า ยายติ๋วก็จะ อัดไปให้มันเส้นสุกเลยนะคะ เพราะจะได้เวลาเป็นคลิปสองเนาะเอาสามนาทีเนาะค่ะเนาะ จ้าสามนาทีก็คงจะสุกพอดีนั่นแหละค่ะ เส้นสุกพอดีแต่ยายติ๋วไม่ถ่ายตอนกินให้ดูนะคะคลิปนี้คือถ่ายตอนทำค่ะทำเส้นก๋วยจั๊บจ้ะ เส้นนี่แหละที่ฝากไปให้แม่หวานกินง่ายนะคะ จ้ะ หน้าตาออกมาต้มซี่โครงกระดูกอ่อนหมูเด้งนะคะ จ้ะ แล้วก็ ใส่หัวไชเท้าด้วย จ้ะ รอดูหน้าตาตอนสุกมันจะเป็นยังไง อ่า ยายติ๋วก็จะอัดไปเรื่อยๆอัดตอนนั้นก็มือยายติ๋วไปหลงปิด แต่ก็จะเอาเพราะว่ามันเป็นตอนเริ่มต้นป้ายไอติมนะคะยายติ๋วเอามาใส่ไว้ กันแบบว่าไอ้น้ำมันกระเด็นใส่กำแพงเนาะค่ะเนาะ ครัวเราทำกินทุกวันมันก็ดูไม่ไม่สะอาดเท่าไหร่เนาะค่ะเนาะ ครัว ครัวไทยเราจะไม่ใช่ครัวฝรั่งนะคะจะ ถ้าครัวฝรั่งเขาทำอะไรง่ายๆเขาจะเช็ดถู เอ่อของเราก็เช็ดถูเหมือนกันแต่นานๆทำทีเนาะค่ะเนาะจะอ่า เรามาคนดูสิ เห็นไหม เส้นมันจะเป็นอย่างนี้นะคะยายจะหักเส้นลงนะคะยายไม่กินเส้นยาวนะคะ ยายจะหักเส้นลงค่ะ เห็นไหม โอ้ย หน้าตา น่าอร่อยไหม นี่แหละยายติ๋วก็ทำให้ดู จ้ะเครื่องปรุงก็ไปดูแล้วเนาะยายติ๋วจะมีประจำโต๊ะเลยต้นหอมผักชีไม่ขาดค่ะครัวบ้านยายติ๋ว นี่ค่ะ เดี๋ยว ตอนตักเราค่อยไปดูที่โต๊ะไปจบตรงนั้นเนาะค่ะเนาะจ้ะ รอให้มันสุกซะก่อนเนาะ จ้าตอนนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ ยายติ๋วถ่ายมือเดียวลายตาหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะเส้นสุกแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมาเติมความเข้มข้นให้ข้าวเปียกของเรานะคะจ้ะ นี่คือ แป้งมันจ้ะยายติ๋วจะกวนนะคะถ้าเป็นแบบโบราณมันน้ำจะข้นนะคะจะเป็นข้าวเปียกน้ำข้นเลยค่ะใส่ลงไปเลย จ้ะ แล้วก็คนค่ะ เห็นไหมคะ น้ำมันจะหนืดขึ้นมาเลยค่ะ เห็นไหมเห็นไหม นี่ค่ะนี่ค่ะ น่าอร่อยไหม แล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบายจ้ายายติ๋วจะไปกินแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ